งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ผู้เกษียณอายุราชการ อำเภอโนนสัง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง คุณครูปรีชารัตนโสภา คุณพ่อแดง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองทุ่ม เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา บ้านกุดฉิม ตำบลบ้านค้อ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู คู่สมรส นางมาริสารัตนโสภา มีบุตรชายสองคน การศึกษาสูงสุด จบการศึกษาวุฒิปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกเทคโนโลยีทางการศึกษา จากวิทยาลัยครูอุดรธานี ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกปะกุง อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูคศสาม โรงเรียนบ้านหนองทุ่ม รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติหนึ่งครูดีจากคุรุสภา งานด้านการปฏิบัติ ตั้งใจทำงานตามบทบาทหน้าที่ มุ่งมั่น เรียนรู้ ฝึกฝน พัฒนาอบรมสั่งสอน ถ่ายทอดวิชาการให้กับลูกศิษย์ ตามเจตนาจรรยาบรรณของครู คติในการทำงาน ระเบียบ วินัย ตรงต่อเวลา อยู่อย่างเรียบง่าย คุณครูพรทิพย์เสริมศรี แม่ครูนาง ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สอง พันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา คู่สมรส นายสุเทพเสริมศรี มีบุตรสองคนคือ นายพัสกรเสริมศรี และนางสาวนงนภัสเสริมศรี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านนนสัง อำเภอนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ประวัติการศึกษา ได้รับการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประวัติการทำงาน เข้ารับบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี โรงเรียนสพอ.โนนสัง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโศกจาน รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนไปแข่งขันวิชาคณิตศาสตร์ คติในการทำงานคือ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน คุณครูสาครเสนายอด แม่ครูคอน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกกลาง เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู คู่สมรส นายเทิด เสนายอด มีบุตรสองคน ที่อยู่ปัจจุบัน ตำบลโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต ราชภัฏอุดรธานี ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านเหล่าคาม อำเภอเซกา จังหวัดหนองคาย ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกกลาง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน คือได้พัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ดำรงชีวิต เอาตัวรอดได้ในสังคม และเป็นครูการศึกษาพิเศษ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง คติในการทำงาน ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำ คุณครูวาสนาดอนหมื่นศรี แม่ครูวาด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสงเปลือย เกิดเมื่อวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา บ้านหนองกุงจันผาง ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู คู่สมรส นายวิทิตดอนเหมือนศรี มีบุตรสองคน ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านศรีสำโรง ตำบลโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ประวัติการศึกษา จบระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากสถาบันราชภัฏอุดรธานี ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านดงหลบ อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสงเปลือย จังหวัดหนองบัวลำพู รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีคุณธรรม คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด คุณครูสุบรรณชัยบุญกว้าง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ เริ่มรับราชการในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนนนสังวิทยาคาร อำเภอนนสัง จังหวัดอุดรธานี สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตำแหน่ง ครูช่างโลหะ ครูสอง ระดับสอง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง รวมเวลาปฏิบัติราชการ สามสิบเก้า ปี คุณครูสุพีสมภาร แม่ครูพี ครูโรงเรียนหนองกุงจันผางวิทยา เกิดเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา ตำบลโนนเมือง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู คู่สมรส นายปัทชาสมภาร มีบุตรสองคน ประวัติการศึกษา ได้รับการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี เอกการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และปริญญาตรี เอกประถมวัย จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนาตาด สมสะอาด อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนหนองกุงจันผางวิทยา รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับรางวัลครูดีศรีนนสัง คติในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น คุณครูพิชิตศึก สมปัก ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านวังมน สาขาชัยมงคล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหก ประวัติการศึกษา ได้รับการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี คบประถมศึกษา วิทยาลัยครูอุดรธานี ประวัติรับราชการ บรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สปอ.อุบลรัตน์ สปจ.ขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังมน สาขาชัยมงคล อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู คุณครูบารมี เริ่มสำฤทธิผล ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหก ประวัติการศึกษา การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกการพัฒนาชุมชน วิทยาลัยครูอุดรธานี ประวัติรับราชการ บรรจุครั้งแรก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครูสอง ระดับสอง โรงเรียนพระพุทธบาทเทศรังสีวิทยา อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู คติพจน์ ถ้าชื่อว่าเราไม่แพ้ เราก็จะไม่แพ้ คุณครูผ่องศรี ศรีผำน้อย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม อายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหก ประวัติการศึกษา การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติรับราชการ วันที่สาม เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮ อำเภอโนนสัง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู คติพจน์ คนสำเร็จจะมองทุกอย่างเป็นโอกาส คนประมาทจะมองทุกอย่างเป็นอุปสรรค คุณครูปัตชาสมภาร ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม เกิดวันที่สาม เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี เอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติรับราชการ ครั้งแรกวันที่สาม เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูโรงเรียนหนองกุงจันผางวิทยา จังหวัดหนองบัวลำพู ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนเมือง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู นายภูเขียวบรรหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสงเคราะห์วิทยา เกิดเมื่อวันที่สามมกราคม พศสองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนาเดิม บ้านไพศาล ตำบลนาโพ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาเอก สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประวัติการทำงาน บรรจุครั้งแรก ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนนิคมสงเคราะห์วิทยา และรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงบาก คติประจำใจ สมาธิ สติ ปัญญา คุณครูจิราลักษณ์วงตรีศรี แม่ครูแป๋ว ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสะอาด เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา บ้านโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู มีบุตรหนึ่งคน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี เอกคหกรรม จากวิทยาลัยครูเลย ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนรุจิจินตภานนท์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสะอาด รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน ได้รับรางวัลครูดีศรีนนสัง คติในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น คุณครูทองม้วนศรีขอน แม่ครูม้วน ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองแวง เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา สิบเก้า หมู่ เก้า บ้านหนองแวง ตำบลกุดดู อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู มีบุตรชายหนึ่งคน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูอุดรธานี ปกสสูงคหกรรม ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองแสง สปอ.หนองสองห้อง สปจ.ขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู รางวัลหรือความภาคภูมิใจ ครูดีศรีนนสัง คติในการทำงาน จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด คุณครูศิวพรแก้วมะ แม่ครูนาง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนิคมสงเคราะห์วิทยา เกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา บ้านกุดดู ตำบลกุดดู อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู คู่สมรส จ่าสิบเอกแสงไทย แพงคำรัก มีบุตรสองคน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี วิชาเอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านวังยาง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนิคมสงเคราะห์วิทยา รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน รางวัลหนึ่งแสนครูดีจากคุรุสภา รางวัลครูดีศรีนนสัง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง รางวัลครูต้นแบบ ปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้สาขาประถมวัย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง คติในการทำงาน อย่าเพิ่งท้อแท้ในสิ่งที่ยังไม่พยายาม อย่าเพิ่งหมดหวังในสิ่งที่ยังไม่เริ่มต้น คุณครูนครเท้าเพชร พระครูหยอง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองเม็ก เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา บ้านหนองเม็ก ตำบลหนองช้างใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี คู่สมรส นางใจแก้วเท้าเพชร ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ ที่อยู่ปัจจุบัน อาศัยอยู่บ้านหนองสะแบง ตำบลโคกใหญ่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท บริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยอีสาน จังหวัดขอนแก่น ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา กิ่งอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารในขณะนั้น ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองเม็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง จังหวัดหนองบัวลำภู รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สิบ เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน การได้รับเข็มเชิดชูเกียรติจากครุสภา หนึ่งแสนครูดี คติในการทำงาน ความดีคือพลัง สร้างสรรค์สังคม คุณครูสังวรดอนหมื่นศรี พ่อครูสังวร ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา บ้านกุดดู อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ประวัติการศึกษา การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในตำแหน่งนักวิชาการฝึกอบรม โรงเรียนสถานพินิจเชียงใหม่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสะอาด รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน ครูดี จากครุสภา คติในการทำงาน ผู้มีปัญญาพึงอยู่เพื่อมวลประชา คุณครูผ่องใส อาจนนลา แม่ครูผ่อง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวง เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา บ้านท่าวัดเหนือ ตำบลเหล่าปอแดง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร คู่สมรส นายเอกพล อาจนนลา มีบุตรบุญธรรมหนึ่งคน ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านหนองงูเหลือม ตำบลบ้านค้อ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ประวัติการศึกษา ได้รับการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการประถมศึกษา ราชภัฏสกลนคร ประวัติการทำงาน เข้ารับบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโนนสงวน อำเภอศรีบุญเรือง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ความภาคภูมิใจที่สุด เหรียญทองระดับภาค โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ณ จังหวัดมหาสารคาม คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายคำพุศักดิ์ขวา ผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหก ที่บ้านถิ่น ตำบลบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันอาศัยที่บ้านโคกเจริญ ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู สมรสกับนางมะลิศักดิ์ขวา และมีบุตรสาวร่วมกันสองคน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่สองเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งครูสอง ระดับสอง ที่โรงเรียนบ้านนาดอกไม้ สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอ สพป.ปาปาก สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัด นครพนม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถิ่น รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบเก้า ปี หนึ่ง เดือน ยี่สิบแปด วัน คติประจำใจ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน นายสังวรนามบุญลือ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว เกิดวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา บ้านหนองเล้าข้าว ตำบลบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี คู่สมรส นางพูนศรีนามบุญลือ มีบุตรธิดาสองคน ที่อยู่ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านกุดดู ตำบลกุดดู อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ประวัติการศึกษา การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สสม บริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนกุดดู่พิทยาคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว รวมราชการ สี่สิบ ปี หนึ่ง เดือน ยี่สิบแปด วัน คติประจำใจ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน คุณครูรุ้งตะวันสิงกอ แม่ครูตัง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโศกแคนหนองหญ้าปล้อง เกิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนา บ้านสันติสุข ตำบลบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู คู่สมรส นายสุพจน์สิงกอ เสียชีวิตแล้ว มีบุตรสองคน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี เอกคณิตศาสตร์ จากวิทยาลัยครูเลย ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนนิคมสงเคราะห์สาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสุขแคนหนองหญ้าปล้อง รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน ทุกเวลาทุกกิจกรรมที่ทำร่วมกับเด็ก คือความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ ให้เด็กทุกคนมีคุณค่าและมีความสุข คติในการทำงาน คิดดี พูดดี ทำดี คุณครูสมพรดอนละคร พ่อครูพร ครูช่วยสอนโรงเรียนโสกแคนหนองหญ้าปล้อง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหก ภูมิลำเนา บ้านโนนราศี ตำบลเขวาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม คู่สมรส นางลำไยดอนละคร มีบุตรสามคน ที่อยู่ปัจจุบัน ตำบลปางกู่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี จากสถาบันราชภัฏอุดรธานี ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านหนองเม็ก ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูช่วยสอน ที่โรงเรียนโศกแคนหนองหญ้าปล้อง รางวัลหรือความภาคภูมิใจที่สุดในการทำงาน ครูดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต